同学们好，สวัสดีค่ะเด็กๆ 今天来跟杨老师一起上美术课。วันนี้มาพบกับ杨老师ในรายวิชาศิลปะนะคะ 今天我们要上的内容是泰国民间艺术ค่ะสำหรับเนื้อหาที่เราซื้อจะสอนพวกเราในวันนี้นะคะ เรื่องศิลปะพื้นบ้านนะคะ 好，上次杨老师已经教过你们北部和中部的民间艺术。今天我们来看东北部和南部的中国民间艺术ค่ะสำหรับอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราซื้อได้สอนศิลปะพื้นบ้านของภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางไปนะคะ อาทิตย์นี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะพื้นบ้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน แล้วก็ภาคใต้กันนะคะ好，如果准备好了，我们一起去看吧。ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ东北部的民间艺术ค่ะ ศิลปะพื้นบ้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ比如说竹编饭盒竹编饭盒กระติบข้าวเหนียวเฉียวหยู่เฉียวหยู่ประเพณีแห่นางแมว鬼面节鬼面节ประเพณีแห่ผีตาโขน好，接下来我们来看南部的民间艺术ค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะพื้นบ้านของภาคใต้กันนะคะ南部的民间艺术ค่ะ ศิลปะพื้นบ้านของภาคใต้นะคะ比如说皮影皮影หนังตะลุง好，今天我们学习过的东北部的民间艺术和南部的民间艺术，希望同学们都能记住了啊。ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ที่เราเรียนเรื่องศิลปะพื้นบ้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ภาคใต้ไปนะคะ เราเชื่อหวังว่าเด็กๆจะจำได้กันนะคะ好，今天的课就先上到这里ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ再见。